ใครที่อยากรู้ว่าเราสร้างบัญชี Facebook แล้วก็เริ่มใช้งานตั้งแต่ปีไหน ลองทำตามคลิปนี้ได้เลยนะครับ เริ่มแรกนะครับก็ให้เพื่อนๆนะครับเข้าไปที่ Facebook ของเราก่อนนะครับ พอเพื่อนเข้ามาที่ Facebook เสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลือกที่ขีดสามขีดนะครับ ที่เป็นรูปโปรไฟล์ของเรานะครับ ตัวนี้นะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลื่อนลงไปด้านล่างนะครับ เลือกที่คำว่าการตั้งค่าและความเป็นส่วนตัวนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ เพื่อนๆจะเห็นคำว่าการตั้งค่านะครับ ตัวนี้นะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ พอเราแตะเข้ามาเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้เพื่อนๆนะครับ เลื่อนหานะครับคำว่าเข้าถึงข้อมูลของคุณนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วก็ให้เพื่อนนะครับ เลือกที่หัวข้อนะครับ ตรงนี้นะครับ เลือกที่หัวข้อคำว่าข้อมูลส่วนบุคคลนะครับ ให้เพื่อนแตะเข้าไปนะครับ แล้วนะครับ เพื่อนๆจะเห็นนะครับ ข้อมูลโปรไฟล์ของเรานะครับ วันที่เราสร้างบัญชีนะครับ จะเป็นของผมจะเป็นวันที่ ยี่สิบหก มีนานะครับ ปี สองพันสิบสี่ นะครับ เท่านี้นะครับ เพื่อนๆก็จะรู้แล้วนะครับ ว่าเราเริ่มสร้างบัญชี Facebook นะครับ แล้วใช้งานครั้งแรกนะครับ เมื่อวันเดือนปีไหนนะครับ ถ้าเพื่อนๆนะครับ ลองทำตามคลิปนะครับ แล้วทำได้หรือไม่ได้นะครับ อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ด้านล่างวิดีโอด้วยนะครับ สำหรับวันนี้นะครับ สวัสดีครับ